สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโต๊ะทำงานเคลื่อนที่นะครับผม โต๊ะทำงานเคลื่อนที่ครับ ตึง ตึง ตัวนี้ครับผม ตึง ตึง อันนี้ไม่ใช่ครับ ตึง ตึง เตอร์ อันนี้ครับผม โต๊ะทำงานเคลื่อนที่ครับ สั่งซื้อได้นะครับ เคลื่อนที่ได้ยังไง เอ๊ะ คนไม่แปลกใจ ไม่เห็นมีล้อเลย เคลื่อนที่ได้ยังไง เคลื่อนที่ได้สิครับ เนี่ย เอาวางไว้ครับ แล้วมึงก็ยกครับ เห็นไหม นี่ของจริง ของจริงต้องมีลายเซ็นผมเท่านั้นนะ ใช่ เดี๋ยว ต้องยกก่อนนะฮะ ยกครับผม มันก็หนักนิดหน่อยนะ ใช่ แต่มันก็พอดีแหละ ออกกำลังกาย มายกมา มา นี่ โอ้โห ยัดตู้ จะได้ นี่แหละ นี่ไง เห็นไหม นี่ไง โต๊ะทำงานเคลื่อนที่ครับผม ตาตาตา นี่ เห็นไหมฮะ ของจริงครับ ขายจริงๆ ครับผม คอมเมนต์มานะครับ ตรงใต้ YouTube เนี่ย เดี๋ยวผมส่งไลน์ไปให้ครับผม นี่ฮะ จริงๆ ฮะ นี่โต๊ะทำงานเคลื่อนที่ครับผม โต๊ะทำงานเคลื่อนที่ครับ หรือเสื่อเคลื่อนที่ ยกที่นั่งโยคะเคลื่อนที่ ที่ออกกำลังกายเคลื่อนที่เหรอ ที่นั่งจิบเบียร์เคลื่อนที่อย่างนี้เหรอ ได้ไหม ได้อยู่เนาะ นี่ โอ้โห โคตรเท่เลย นี่ ยกไปสิครับเนี่ย เอาไปเลยฮะ นี่ เฮ้ย อันนี้เป็นเมกะโปรเจกต์นะครับ บิ๊กไอเดียครับผม ใช่ เก้าอี้ต้องส่งไปญี่ปุ่นประมาณ 80,000 โต๊ะนะครับ ใช่ ไม่ผลิตไม่ทันครับผม <laughs> นี่ฮะ หน้าหนาวใช่ไหมฮะ หน้าหนาวคุณก็ก่อนี่หน่อย จะได้ดินกลิ่นใช่ไหมฮะ นี่ นี่ ดูสิ โอ้โห เจ็ดโต อื้อหือ ไม่ซื้อได้ไงครับผม โอ้โห เป็นเสื่อก็ได้ฮะ นี่ครับผม อึ๊บ โอ้โห สบายใจจริงๆ เลย ดูสวรรค์ โอ้ย กลิ่นหญ้า กลิ่นดิน กลิ่นถ่าน wonderful man โอ้ย พักผ่อนจริงนะ ใช่ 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 ดูนี่ดิ ได้ไหม ได้ฟีลไหม โต๊ะทำงานเคลื่อนที่ครับ เป็นโต๊ะก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากให้เป็นครับผม ขายจริงครับ คอมเมนต์มานะครับ สวัสดีครับ